เทียบเคียงลักษณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ พวกเจ้าลิชวีชาวพระนครเวสาลีได้ฟังข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาโดยลำดับถึงโกติคามแล้ว จึงพากันจัดยวดยานที่งามๆ เสด็จขึ้นสู่ยวดยานที่งามๆมียวดยานที่งามๆออกไปจากพระนครเวสาลีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค เจ้าลิชวีบางพวกเขียวล้วนคือมีผิวสีเขียวทรงผ้าสีเขียวทรงเครื่องประดับสีเขียว บางพวกเหลืองล้วนคือมีผิวสีเหลืองทรงผ้าสีเหลืองทรงเครื่องประดับสีเหลือง บางพวกแดงล้วนคือมีผิวสีแดงทรงผ้าสีแดงทรงเครื่องประดับสีแดง บางพวกขาวล้วนคือมีผิวสีขาวทรงผ้าสีขาวทรงเครื่องประดับสีขาว พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าลิชวีเหล่านั้นกำลังเสด็จมาแต่ไกล ครั้นแล้วรับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่าใดไม่เคยเห็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็จงมองดูพวกเจ้าลิชวีจงพิจารณาดูจงเทียบเคียงดู พวกเจ้าลิชวีกับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์เถิด